สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะครับ วันนี้นะครับก๊อฟจะมานำเสนอนะครับ Ford Ranger นะครับ XL นะครับ เป็นตัวแคปนะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาด้วยกำลังเครื่องยนต์นะครับ สองจุดสอง ลิตร ให้กำลังแรงม้านะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดนะครับ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ มาครับ เดี๋ยวก๊อฟพาชมนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ คันนี้นะครับลูกค้านะครับจะเป็นแบบวัยรุ่นนะครับ ก็จะเน้นแบบสายซิ่งนิดนึงนะครับ คันนี้นะครับก็จะเปลี่ยนนะครับตัวกระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าตัวหนังสือ Ford นะครับ สีดำแดงนะครับ แล้วก็ใส่ครอบไฟหน้านะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ เพื่อให้รถดูมีมิตินะครับ แล้วก็ใส่ไฟตัดหมอกนะครับ เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับ กระเถิบมาที่ตัวข้างรถนะครับ คันนี้นะครับเดิมนะครับก็จะเป็นล้อกระทะนะครับ มาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้เราก็ได้ทำการเปลี่ยนล้อให้ลูกค้านะครับอ่าเป็น แม็ก ที อี นะครับอ่าพร้อมกับยางซิ่งนะครับ ขนาด สิบแปด นิ้ว ตัวแม็กเนี่ยครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ เรามีแบบให้คุณลูกค้าเลือกนะครับ ว่าลูกค้าชอบลายไหนแบบไหนนะครับ ตัวแก้มข้างนะครับ กระจกมองข้างและมือเปิดนะครับ ก็จะเป็นสีดำด้านมาจากโรงงานนะครับ อุปกรณ์ที่ติดเพิ่มเติมก็จะเป็นกันสาดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นฟิล์มนะครับ ฟิล์มเซรามิกนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน เบ้ากันรอยนะครับ มาเบ้ารองมือเปิดนะครับ ที่เราติดเพิ่ม แล้วก็มาช่วงท้ายรถนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะได้ใส่ตัวครอบไฟท้ายนะครับ อ่า เพื่อให้ดูรถดูมีมิตินะครับ แล้วก็แมทกับตัวครอบไฟหน้านะครับ เรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีทั้งเบรก เอ บี เอส นะครับ อ่า ป้องกันล้อล็อก แล้วก็ อี บี ดี นะครับ ตัวกระจายแรงเบรกให้ระยะเบรกสั้นลงนะครับ แล้วก็มี แอร์แบ็ก คู่หน้านะครับ แล้วก็ตัวนี้มีพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แม้ของเรานะครับจะเป็นตัวเริ่มต้นแต่เรามีพวงมาลัยไฟฟ้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานให้ทุกรุ่นนะครับ มาที่ภายในนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวแคปนะครับ เป็นแคปเปิดได้นะครับ ข้างหลังก็จะใส่เบาะแคปไปให้นะครับ อ่า นี่นะครับก็จะเป็นภายในตัว เอ็กซ์ แอล นะครับ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับ พร้อมมัลติฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดานะครับ หก สปีด ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ สอบถามโปรโมชั่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger นะครับ Ford Everest นะครับ เดี๋ยวก็จะขึ้นเบอร์โทรนะครับ แล้วเราก็ ไลน์ ไอ ดี ไว้ที่ข้างล่างนะครับ สามารถโทรมาสอบถามพูดคุยเกี่ยวกับโปรโมชั่นในแต่ละเดือนนะครับ แคมเปญนะครับ แล้วก็ปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ได้นะครับ คลิปนี้หากมีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ